ผู้บังคับการกองบิน 41 เฝ้ารับเสด็จ และส่งเสด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระราชินี ที่ท่าอากาศยานทหารกองบิน 41 นาวาอากาศเอกภูสิทธิ์ ทิมเกิด ผู้บังคับการกองบิน 41 พร้อมด้วยเรืออากาศโทหญิง วัชราภรณ์ ทิมเกิด ประธานชมรมแม่บ้านทหารอากาศกองบิน 41 ข้าราชการกองบิน 41 สมาชิกชมรมแม่บ้านทหารอากาศกองบิน 41 หน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน และประชาชน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ที่ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงาน โครงการหลวงประจำปี 2563 ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ วลิศลา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน